ห้ารอยชาติสกุลีคติชาดก พุทธกาลสมัยหนึ่งสมเด็จพระพุ้มีพระภาคเจ้าประทับจำพรรษาในพระเชตวันมหาวิหารนครสาวัตถีทรงปรารภกับภิกษุจำนวนมากเมื่อออกนอกพระอารามได้จาริกไปในสถานที่อันไม่ควรแก่สมานะสง์ดูก่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายหากเที่ยวพิกขาจารย์ไปในชนบท ก็ไม่สู้จะพบเห็นหรือได้ข้องแวะกับสิ่งไม่สมควรแก่สงนักแต่เมื่อใดภิกษุต้องผ่านเข้าในชุมชนอันมีผู้คนหลากหลายอาชีพบางครั้งต้องพบเห็นการทำบาปอันน่าโศกเศร้าทำให้จิตใจไม่สงบไม่สามารถปฏิบัติความเพียรทางสมาธิได้ เมื่อได้ฟังพระพุทธองค์ปรารกแล้วภิกษุทั้งหลายก็ได้ออกไปบินธบาทครั้นภิกษุรูปหนึ่งออกไปแถวโรงฆ่าสัตว์ก็เห็นภาพอันน่าหดหูใจแพะยังไม่แล่หนังยังไม่ได้ต้มเลยนะสมณนะโรงฆ่าสัตว์อ่ะไม่มีอาหารถวายหรอกปานาธิบาท เอาชีวิตผู้อื่นมาเลี้ยงชีวิตตนเช่นเนี้บาปกรรมบาปกรรมขณะที่บางคราวภิกษุก็บังเอิญต้องผ่านเข้าไปใกล้อโคจรสถานเช่นบ้านเหล่าคณิกาสำหรับบุรุษผู้หลงมัวเมาในมังสากามารมให้เกิดอุทัดขัดข้องแก่เพศบรรพชิตจนพระหลายรูปต้องมัวหมองอย่างไม่ควรจะเป็น เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เมื่อภิกษุกลับสู่พระอารามแล้วก็นำมาปรารบข้ออาบัติกันอยู่หนึ่งเมืองนี่ท่านเมื่อเช้าเราเดินผ่านโรงฆ่าสัตว์นักฆ่าสัตว์กําลังจะแล่เนื้อแพะข้าเห็นแล้วหดหูใจจริงๆท่านก็เจอเรื่องแบบนี้เลยเนี่ยเมื่อเช้าเราสองคนก็เจอเดินผ่านที่อคโครจรเจอเหล่านางคณิกา จนพวกข้ารู้สึกมัวหมองอย่างไม่เคยมาก่อนซึ่งความสับสนทุกขร้อนของภิกษุทั้งหลายย่อมแจ้งในพระญาณอันมากด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ดังเคยเป็นมาเสมอจึงทรงประทานโอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลายนั้นให้ระมัดระวังและสมรวมกายใจรำลึกอยู่เสมอในสถานที่ซึ่งปลอดภัยแก่นักบวช ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ในอดีตนกมูลไถยตัวหนึ่งเกือบทิ้งแก่ชีวิตเพราะหลงออกไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่สมควรมาแล้วข้าแต่พระพุทธองค์โปรดทรงเล่าเรื่องอดีตชาติที่ตรัสนั้นแก่พวกเราด้วยเถิดพระพุทธองค์ทรงระลึกพระชาติครั้งนั้นด้วยยานบุกเพนิวาสานุสติ ตรัสเล่าสกุลีคติชาดกขึ้นดังนี้มันคือนกมูลไถยครอบครัวหนึ่งนกมูลไทยมีขนาดเล็กแต่ว่องไวและปลอดภัยอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีก้อนถทยเช่นนี้ตื่นตืน,ตน ตื่นเร็วเถอะลูกเดี๋ยวแดดร้อนนะยพวกหนอนจะหนีลงใต้ดินกันหมดแล้วพวกเจ้าจะอดกินกันนะใช่ใช่วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งดีด้วยพวกเหย่ยวก็ไม่มีสักตัวหนึ่งเหมาะแก่การออกหากินจริงๆนกมูลไถเหล่านี้มีวิไหยเคร่งครัดไม่เคยบินออกไปไกลจากที่นาของตนเลยเพราะสามารถหลบภัยซอกซอนในระหว่างก้อนดินแข็งๆนั้นได้ เมื่อลูกๆเริ่มโตขึ้นพ่อแม่นกก็คอยดูอยู่ห่างๆอย่างองฮวงโดยที่ไม่รู้เลยว่าลูกนกตัวหนึ่งคิดนอกคำสั่งอยู่เอาดนี่พี่จับหนอนมาให้อย่างงอนดีโอ๊ยเบื่อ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 ไม่เห็นสนุกตรงไหนเลยพี่กินเถอะเดี๋ยวฉันจะไปเดินเล่นแถวๆนั้นหน่อยตามใจเจ้าก็แล้วกัน แต่อย่าออกไปไหนไกลล่ะวูวว้าวสุดยอดไปเลยได้เห็นสีเขียวเีวเด่นๆกับเขามา้างโหโลกงนี้ช่างสดใสสวยงามจริงๆเลยย้าหูไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวตรงไหนเลยรู้แบบนี้ยบินออกมาตั้งนานแล้วเย้ๆอากาศดีจริงๆเลย การที่นกมูลไถบินออกนอกถิ่นของตนนี้นับว่าประพฤติผิดอย่างน่ากลัวเพราะถิ่นที่มันมาเยือยนนับเป็นสถานที่อโครจรของนกมูลไถอโ,โครจรแปลว่าไม่ควรมาแต่เมื่อเจ้าเข้ามาข้าก็จะจับให้เจ้าและเจ้านกมูลไถตัวน้อยเอ๋ยเสร็จข้าแน่ <diode> จริงเชียวไม่ต้องเสียเวลาออกล่าเหยื่อให้เหนื่อยจะเอาไปทำอะไรกินดีนะต้ยมยำหรือผัดกะเพราดีนับเป็นเคราะห์ร้ายหรือบทลงโทษที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็ตามนกมูลไถก็ตกอยู่ในอันตรายอย่างสุดเลี่ยงไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมชาติก็ต้องดำเนินไปในพริบตาที่นกมูลไถตกอยู่ในกรงเล็บเยี่ยว มันก็รู้ชะตากรรมของตัวเองโอ้ยโธเอ้ยมีเพราะเราดื้อต่อพ่อแม่แท้ๆไม่น่าเลยเราเยี่ยวนักล่าจับเอานกมูลไถขึ้นไปฆ่าไว้บนไม้สูงเพื่อที่จะฉีกเนื้อเจ้านกมูลไถกินแต่เมื่อได้ยินคำรำพันก็หยุดฟังอย่างพิศวง ควรเลยจริงๆไม่น่าออกมาจะาถิ่นหากินเลยนี่ถ้าเราไม่ออกมานะใครก็ทำอะไรไม่ได้หรอกอฮะเจ้านกน้อยเมื่อกี้เจ้าว่าอยู่ที่ไหนนะที่ว่าเจ้าลออจากกงเล็บข้าได้ตรงที่ไกลๆนู้นนะจ๊ะที่โล่งๆที่เต็มไปด้วยก้อนดินถ่ายนู่นนั่นนะ่ะนี่เจ้าหมายความว่าถ้าเจ้าอ่ะ ได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วล่ะก็พญานกอย่างข้าจะจับเจ้ากินไม่ได้งั้นเลยฮะใช่จ้ะใช่ <laughs> ไอ้ลูกนกน้อยเจ้าพูดจ้าโอหังนักถึงเจ้าอ่ะจะอยู่ตรงไหนอ่ะเจ้าก็ไม่รอตายไปได้หรอกไม่มีใครเคยพ้นกงเล็บพญาเยี่ยวอันแหลมคมของข้า แต่แต่แต่แม่นกจ๋าบอกว่าถ้านกมูลหายอย่างพวกเราอยู่กับก้อนหายในนาก็จะปลอดภัยเหมือนอยู่ในวันว้เลยนะจ๊ะคำอธิบายของนกตัวกระจ้อยร่อยเป็นเหมือนคำท้าทายและธรรมดาของผู้ยิ่งใหญ่มักทนการท้าทายไม่ได้ <c oughs> ลองดูกันก็ได้เจ้านกน้อย าจะพาเจ้าไปปล่อยในนาที่มีก้อนดินไถของเจ้าดูสิเจ้าจะหนีข้าไปไหนพ้นพูดเสร็จเยี่ยวนักล่าก็พาเจ้านกมูลไถโหนกลับไปยังทุ่งนาอีกครั้งคราวนี้แหละเจ้านกน้อยข้าจะฉีกเนื้อเจ้าจิกกินสักลางทุ่งนานี้เลยน้อยบังอาจมาท้าทายพญาเยี่ยวอย่างข้า เมื่อถึงถิ่ที่อยู่นกมมลไถ่ก็ถูกปล่อยลงบนดินก้อนถ่ายกลุ่มหนึ่งเหยี่ยวนักล่าก็รีบบินทะยานขึ้นไปอยู่บนเบื้องสูงเจ้านกน้อยรีบหายใจเร็วเข้าก่อนที่จะไม่มีโอกาสจะหายใจอีกเกิดมาเป็นเหยื่อจะอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้นหรอกเอาเมื่อโผลขึ้นสูงได้ระดับ พญาเหี่ยวนักล่าก็ตีลังกาพุ่งดิ่งลงมายังนกมูลไถบนพื้นดินยิ่งไกลก็ยิ่งทวีความเร็วมากขึ้นนกมูลไถเตรียมตัวพร้อมอยู่บนก้อนดินซึ่งมันคัดเลือกไว้อย่างเร็วแล้วยืนตัวแข็งเหมือนตกตะลึงความเร็วที่โฉบลงมานั้นเร็วเหมือนดาวตก แต่ฉับพลันทันใดนั้นเองลูกนกมูลไถก็กระโดดหลบไปใต้ก้อนดินไทยอย่างรวดเร็วตามธรรมชาติของมันที่มีมานักลาเมื่อยังไม่ทันก็ถลายเข้ากระแทกก้อนดินไทยอันแหลมคมสุดแรงเกิดเลือดพุ่งทลักออกจากร่างปักคาก้อนดินไทย